สวัสดีค่ะชาวครอบครัวฟันดีวันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องวิธีการฝึกการอ้าปากนะคะ ถ้าหากว่าเรามีอาการอ้าปากได้น้อย หรือว่ารู้สึกปวดตึงข้อต่อขากรรไกรหลังจากการผ่าฟันคุด หรือ มีความรู้สึกว่าอ้าปากได้น้อยกว่าปกติ เราควรปล่อยทิ้งไว้หรือว่าต้องฝึกอะไรบ้างวันแนะนำอย่างนี้ค่ะ เราต้องฝึกอ้าปากให้อ้าได้ตามปกติ อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้เกิดอาการยึดติดของข้อต่อขากรรไกรนะคะ คนเราต้องอ้าปากได้กว้างประมาณ สาม นิ้วเข้าได้ ถ้าเกิดใครอ้าได้น้อยกว่านี้ เช่น ได้แค่นี้ นี่ถือว่าอ้าได้น้อยผิดปกตินะ วิธีการฝึกก็คือให้วางนิ้วชี้ไว้ที่ฟันล่าง วางนิ้วโป้งไว้ฟันบนแบบนี้ แล้วก็ดัน ให้ตึง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค้างไว้ สิบ วินาที ดันทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจ ทำแบบนี้ สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน เสร็จแล้วก็นวดประคบอุ่นที่บริเวณหน้าข้อต่อขากรรไกรตรงนี้เพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัว จนกว่าจะอ้าได้กว้าง สาม นิ้วเข้าได้ ถึงจะเป็นปกตินะคะ